จตุปัจจยทานัง ปริสุทธัง อาสวะกยวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง มัตเมธานัง ภูปา ทีปา อุภาวรานัง จตุปัจจยทานัง ปริสุตัง อาสวะกยวหัง สัพพทุขา ปมุจเย ตติยัมปิ สุทินัง มัตเมธานัง ภูปา ทีปา บุพาวรานัง จตุปัจจยทานัง ปริสุทธัง อาสวะกยวหัง นิพพานะ ปัจจโยโห ตุ ประเคน ประเคน ทานน้อยที่ปัจจัย นี่ อนุสัต ประเคนด้วยเอกลาภ แล้ว
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวจัดการให้
เอาพานมา
ไม่มันเดินผ่านกันแล้ว ไม่ผมไม่ได้คิดอยู่แล้ว